รักษาที่ทองหล่อมา แปดถึงเก้า ปีแล้วอะครับ
เป็นความประทับใจตั้งแต่แรกพบเลยค่ะ
เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นโรงพยาบาลใหญ่ เครื่องมือพร้อม แพทย์พร้อม
ความทุ่มเทของหมอที่นี่คือเขาทุ่มเทจริงๆ แล้วก็เขาก็ใส่ใจจริงๆ
หมอไม่ได้ดูแลเพียงแค่น้องมิวอย่างเดียวแต่คุณหมอจะคอยให้กำลังใจคอยให้คำแนะนำ
เหมือนเป็นแม่คนที่สองของน้องมาตั้งตั้งแต่ตอนเด็กๆ ดูแลน้องมาตลอดเรื่องไม่ว่าจะเรื่องฉีดวัคซีนเรื่องจิปาถะเลยค่ะตั้งแต่เด็ก
ผมถึงไม่รู้ว่าผมจะเปลี่ยนไปเพื่ออะไร เปลี่ยนหาที่อื่นเพื่ออะไร จะเจอแบบนี้อีกไหม
ที่นี่เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง
ขอบคุณโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อด้วยนะครับ
เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด
บางโรคมันไม่สามารถรอได้อะค่ะ ถ้าทุกอย่างพร้อมมันก็คุ้มค่ะสำหรับชีวิตชีวิตหนึ่งที่เราจะสามารถรักษาเขาไว้ได้